สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอน intro นะครับ เพลงว่าวเนาะ ก็เป็นแบบไม่ยากเนาะ เป็นมือซ้ายเล่นเป็น 158 ประมาณ 158 เนาะ 158 แล้วก็มือขวาก็เล่นเมโลดี้ แล้วก็ เล่น คอร์ดด้วยนะฮะ ก็ มือขวา สมมติมือขวาอย่างเดียวก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ผมจะมีโน้ตคู่ๆ ก็คือโน้ต พวกโน้ตในคอร์ดนะครับ ก็เล่นไปด้วยนะ จะได้เต็มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ก็จะเล่นมือซ้ายด้วยเนาะ มือซ้ายส่วนมากผมจะเล่นเป็น 158 นะครับ F E minor D minor แล้วก็ C F A ผมจะเล่นช้าๆนะครับ เป็น intro 2มือนะ ช้าๆก่อนเนาะ ผมก็จะมีแบบการ อย่างนี้บ้างนะครับ อาจจะแบบ แล้วก็ร้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมเล่นช้าๆอีกรอบนึงนะ เอาแบบช้าๆเลยนะ โอเคครับ intro นะครับ